ถัดมาค่ะคุณเปอร์คะในมุมของผู้ชายทำดีของคุณเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ
ผู้ชายทำดี
ของผมสำหรับผมแล้วผมมองว่าผู้ชายทำดีก็เป็นบุคคลที่ดูดีแค่นั้นเองครับ
นี่ทำไมถึงมองว่า
คือ
ชมชมตัวเองอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้หมายถึงว่าตัวผมนะหมายถึงว่าคำนิยามว่าคนทำดีผู้ชายที่ทำดีเนี่ยเป็นยังไงก็คือเท่ากับสุภาพบุรุษ
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าผู้ชายทำดีเท่ากับอะไร เท่ากับสุภาพบุรุษเท่ากับบุคคลที่ดูดี
อืม อืม อื
เอ่อแม้แต่ว่าเครื่องแต่งกายเขายังจะไม่ดีเนี่ยแต่เขาก็จะดูดีแล้ว
ม ค่ะ อ๋อ
คนดีไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะเป็นคนดี เป็นคนที่ทุกๆคนก็รู้ว่าเขาดูดี แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดีเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ต่อให้เขาแต่งตัวดีแค่ไหนเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อ
เขาก็จะดูไม่ดีในสายตาของคนอื่น
ืม อันนั้นนะคะ
นี่คือความรู้สึกของผมว่าคนทำดีคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนะคะ
หมายว่าต้องดีข้างใน
ใช่อืม
นะคะแล้วโดยส่วนตัวมีได้ทำดีอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราน่าจะมีส่วนช่วยสังคมนะด้วยตัวเราเองอย่างนี้มีไหมคะ หรือว่าก็ทำอยู่แล้ว
โดยส่วน โดยส่วนรวมเหรอครับ
ค่ะ
เราจะ ไม่ค่อยเราจะ มันเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยกล้าพูดมั้งแบบ <laughs> คือแบบว่าเฮ้ย
อย่าทำเป็น
ทำไมทำไม
ผมทำ
เขิน
ทำดีอยากไปเขินใช่ไหม
ดีอย่างงู้นอย่างนั้นเออ นู่นนี่นะหรือมันไม่มีก็ไม่รู้นะฮะ เราไม่กล้าพูดหรือมันไม่มีก็ไม่รู้จริง
<laughs> ค่ะ
ๆ แล้วสำหรับผมแล้วเนี่ย หลักข้อปฏิบัติของผมก็คล้ายๆกับพี่ไก่ง่ายๆ
ค่ะ
ผมทำรายการทีวีทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่เวลาผมอยากจะบอกกับคนที่มีโอกาสได้ดูรายการทีวีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมพยายามจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้รับจากสิ่งที่ผมไปเรียนรู้เวลาผมทำรายการ พยายามจะถ่ายทอดไปถึง คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านให้ได้เท่าเทียมกับที่ผมได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมนะคะก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะคะจากหลายๆสิ่งนำไปสู่อีกหลายๆคนนะคะให้ได้รู้กันนั่นเองค่ะเอามาถึงคุณ
ครับ ครับ ครับ
Natthew ขา
ครับผมสำหรับ
หลับยังคะ
ยังยังยังโอ้โหผมชอบมากทั้งสองท่านพูดดีจังเลยผมจะพูดอะไรเนี่ย
อันนี้ยามนิยามเอาความคิดความคิดของเราเลย
เดี๋ยวร้องเพลง เดี๋ยวร้องเพลง
เอ่อ
เออเดี๋ยวร้องเพลงเอา ครับผมก็สำหรับ
ผู้ชายทำดี
สำหรับผมเนี่ยคือไม่ไม่เฉพาะผู้ชายทำดีแล้วก็เอาไปหมายถึงคนดีเนี่ยสำหรับนัทเนี่ยคนดีเนี่ยคือคนที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่น
ค่ะ อื
สำหรับผมคนที่มีลักษณะแบบนี้คือคนดีในสายตาผม
ม
แล้วก็คืออย่างสำหรับถ้าถามว่าในในตัวของผมเองที่ทำงานตรงนี้เป็นนักร้องตรงนี้ครับผมก็คือนอกนอกจากความความสุขเวลาผมร้องเพลงเนี่ยคือผมการที่ร้องเพลงให้คนฟังเนี่ยเหมือนได้มอบความสุขให้กับเขา
ค่ะ ค่ะ
การการที่ได้แบ่งปันความสุขเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งดีๆที่ผมมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วก็ทำได้แล้วก็อีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดแล้วก็เหมือนกับที่อีกสองท่านพูดมาเลยคือการที่ ผมเป็นคนที่คิดแล้วก็เหมือนตระหนักอยู่เสมอเหมือนกับที่สองคนคิดว่าเหมือนเรามีพื้นที่สื่อ
ใช่ใช
เราอยาก่ที่จะได้พูดสิ่งดีๆเป็นคนที่ได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆเวลาเราได้ไปเรียนรู้อะไรมา
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมก็ได้ไปแบบได้ไปออกรายการอะไรเงี้ยเหมือนกันครับแล้วก็หลายหลายหลายครั้งที่ทาง เอ เอฟ เนี่ยมีกิจกรรมที่ทำให้ผมได้ไปเรียนรู้ผมขอยกตัวอย่างเช่นโครงการที่ผมได้ไป ร่วมมาที่สุพรรณบุรี ผมได้ไปฝึกทำปลูกข้าวทำนา
ค่ะ อ
แล้วก็เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ืม ค่ะ
สิ่งที่ผมทำได้คือผมอาจจะเริ่มต้นจากจากแบบทั่วประเทศผมอาจจะยังทำไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าผมเริ่มต้นจากกลุ่มแฟนคลับของผมก่อน เวลาผมมีมินิคอนเสิร์ตผมก็จะเล่าให้ผมฟังว่าให้ให้แฟนคลับฟังว่าเออผมเจออะไรมาบ้างผมได้เรียนรู้อะไร
อืม ค่ะ
แล้วก็มีโพสต์ลงเว็บไซต์บ้างอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นการถ่ายทอดสิ่งดีๆ
อืม ค่ะ
อย่างหนึ่งที่ที่คนบันเทิงสามารถทำได้ครับ
ค่ะ นะคะจนปัจจุบันนี้ทุกคนเป็นชาวนากันไปแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เรียนรู้ถ่ายทอดไปแล้วพอเพียงแล้วนะเป็นจุดหลักจุดสำคัญเลยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ทั้งสามท่านเนี่ยได้เขาเรียกว่าคัดเลือกกันมาอย่างเข้มงวดมากๆเลยนะเห็นบอกว่าทีมงานเนี่ยเลือกเฟ้นกันมามากเลยว่าแต่ละคนเนี่ย
<laughs> ใช้ชีวิตกันอย่างพอเพียงครับ ใช่
character แต่ละคนชัดเจนมากรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้มาเป็น Getaway Man คะอืม
รีบตอบก่อนเลย
ค่ะดีมากเลยค่ะ
Getaway ทำโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับคือหลาย
ค่ะ
ๆ หลาย ๆ คนที่มานั่งตรงนี้ก็มาจากหลากหลายอาชีพ เรามีความที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีกลุ่มคนที่สนับสนุนหรือว่าชื่นชมที่แตกต่างกันนะทิวอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาก็อาจจะชื่นชอบเราสองคนถึงแม้จะมีน้อย
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าการที่เราได้มาบอกเล่าว่าเออเราได้ทำสิ่งดีๆแบบนี้คนที่เขาเห็นพวกเราหรือว่ายึดพวกเราเป็นต้นแบบนะครับเขาก็อาจจะได้ได้ทำตามในสิ่งที่เราทำมันก็เหมือนเป็นการขยายความดีจากหนึ่งค่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืมจริงจริง
มันก็เป็นภาพรวมที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะคุณเปิร์ล่ะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็น Getaway Man
เอ่อ
เออ
เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าด้วยคอนเซปต์ของ Getaway ที่พูดถึงว่าเราสนับสนุนให้คนกล้าทำดีเนี่ยนะครับเราจะถูกเป็นหนึ่งผู้คัดเลือกให้มาอยู่ในจุดตรงนี้เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นบุคคลที่ดีเลิศเลออะไรขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยเมื่อฟังจากคอนเซปต์ของเขาเนี่ยแล้วมาเข้ากับไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าหรือว่าบางอย่างเนี่ยที่เขาพยายามจะสนับสนุนให้คนทำดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เวลาคนทำดีแล้วและใส่เสื้อผ้าที่ดูดีด้วยมันก็ยิ่งจะทำให้ภาพมันยิ่งบวกอะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เออเข้าใจไหมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าต่อให้คนที่ดูไม่ดี
อืม ค่ะ
แล้วแต่งตัวดีเขาก็เป็นคนที่ไม่ดีอยู่ดี
ค่ะ ใช
แต่ถ้าบังเอิญมันดีทั้งสองอย่างอ่ะมันจะยิ่งส่งเสริมให้ยิ่งดีๆเออหรือว่าดียกกำลังสองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
่ อืม นะคะโอ้โหตอบดีมากเลยค่ะ
ตอบดีอีกแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ผมทำไงดีเนี่ย อีกแล้ว
เอาเอาสองคนมารวมกันกลายเป็นนัด
เออ เอาคำตอบของสอง
ร้อง
ตอบ
คน
เพลงร้องเพลง
เป็นเพลงได้ไหมเออตอบ
โอ
ร้องเพลง
เป็นเพลงได้ไหม
เคเดี๋ยวผมท่องไว้ ผมรอร้องเพลงตอนจบ
เออ
ครับผมก็สำหรับตัวผมผมก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ได้เป็นตัวแทนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็สามารถเป็นแบบพวกเราได้
ค่ะ
คือเป็นคนดีแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ดีมีบุคลิกภาพที่ดี
ค่ะ
คือแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมผมก็ดีใจเพราะว่าคืออย่างอีกสองท่านครับคือผมก็ได้ฟังพี่ไก่เล่าข่าว แล้วก็ได้ดูอย่างอย่างของพี่เปิร์เนี่ยผมก็ดูที่ไปช่วยที่
ค่ะ
น้อง
เจาะใจครับ
น้องเปิร์ดีกว่าครับน้องเปิร์
ค่ะ <laughs>
ครับน้องเปอร์ก็ได้
ครับ ครับอย่าเรียกผมพี่เปอร์
ครับผมก็คือทั้งสองท่านก็เป็นคนเป็นสองคนที่ที่มีโอกาสได้ทำดีให้ให้ทุกคนเหมือนยึดเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็พอเห็นว่าเออเราก็เป็นเป็นคนหนึ่งนะที่ที่ได้รับเลือกตรงนี้ก็รู้สึกดีใจ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามคนหรือว่าคนบันเทิงหรือว่าทุกๆคนเนี่ยอยากที่จะทำดีต่อไปเรื่อยๆครับ
นะคะขอบพระคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะเท่าที่นั่งคุยอยู่ตรงนี้นะคะเอาอยากตบมือตบเลยค่ะตบค่ะตบค่ะเดี๋ยวเก็บกดนะคะ
เก็บ
นะคะฟังความคิดเห็นจากหลายๆท่านนะคะก็เริ่มรู้สึกได้นะคะจริงๆการทำความดีมันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วการไม่ทำมากกว่าที่น่าจะไม่ดีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอุ๋ยเชื่อว่าการทำความดีเนี่ยอยู่ในสายเลือดของทุกๆคนแล้วล่ะบางคนอาจจะอายไงเขินที่จะพูดถึงหรืออะไรแต่คุณไม่จำเป็นต้องบอกใครคุณทำความดีคุณทำได้เลยถูกต้องไหมคะแล้ววันนี้กับ Getaway นะคะอุ๋ยเชื่อว่าในงานวันนี้ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมเดินออกไปจากตอนนี้ปุ๊บคุณจะรู้สึกนึกถึง Getaway ขึ้นมาเพราะว่านี่แหละค่ะ Getaway ที่ไรอ๋อผู้ชายทำความดีผู้ชายคนไหนเลือกที่จะใส่ Getaway ก่อนเลยแล้วเขาทำความดีด้วยอย่างที่คุณเปอร์บอกมันก็ยิ่งส่งเสริมกันไปเลยนะ
คือคือคือเอ่อจากจากฟังที่พี่อุ๋ยพูดเนี่ยนะครับคือ
ค่ะพี่เลยเหรอคะ
พี่อุ๋ยสิครับจะให้ผมไปเรียกอย่างอื่นได้ยังไงล่ะครับเอ่อ
ค่ะ
เอ่อหรือพูดไม่ถูกเลยดูดูสิครับไม่คือฟังจากที่พี่อุ๋ยพูดเนี่ยเราเรารู้สึกได้ว่าการที่
ค่ะ ค่ะ
Getaway มาสนับสนุนให้คนกล้าทำความดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะส่วนใหญ่เรามักจะใช้คำว่ากล้ากับในทางที่ผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสมอแบบว่าเฮ้ยดูคนนู้นสิเขากล้าจังเลยข้ามถนนไม่ขึ้นสะพานลอยเออไม่กลัวตายเลยไงโอ้กล้าจังเลย
เออ กลายเป็นชมซะงั้นเออ
ทั้งๆที่เขาเป็นทำทำเรื่องไม่ดีด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นพอทำเรื่องดี
ค่ะ
เอ่อกลายเป็นแบบไม่กล้าขี้กลัวนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออกูเดี๋ยวโดนนินทาอ่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราควรใช้กล้าในทางที่ถูกถ้าเราใช้ในทางที่ถูกมันจะเป็นผลที่ดีครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยว่ะเรา
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
สุดยอดจริง โอ้ขอบคุณครับ
อ่านะคะเดี๋ยวจะแบบว่าดีกันมากกว่านี้ <laughs> นะคะโอกาสนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพถึงความดีร่วมกันดีกว่านะคะขอเชิญทุกท่านยืนเลยดีกว่านะคะอ่า รอไหมคะรอไหมคะ อ่า